ถูกต้อง กายสัมผัสได้นะครับไม่เหมือนสุภาพสตรีสุภาพสตรีเราจะต้องใส่ก้านกล้วยเทรถลงมาหาตัวพระคุณเจ้า เออเทอย่างคุณชะลอเนี่ยก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้ใส่ ตามแบบผู้หญิงทุกคนไม่ได้ <laughs> เพราะว่าผู้ชายเรา เพียงเพียงเปลี่ยนเพศเป็นพระภิกษุเป็นผู้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่เราก็ ไม่ได้เทรถศีรษะท่านนะครับ คอยรับด้วย เออคอยรับ แก้วน้ำด้วย เมื่อท่านอยากจะใส่ปัจจัยและมีบาตรอยู่ทางนอกอย่างเจ้าอันนี้ มีบาตรไปไว้ตรงหน้าตรงนั้นก็ได้ ถ้าใครอยากจะใส่บาตร
ของชำร่วยออกมาเอาบาทไปตั้งกลาง เขาจะได้ใส่เงินตรงนั้นเอานั่นออก
ต่อไปใครอยากจะใส่บาตร
ไปเถอะเขาจะได้
ปัจจัยให้หลวงพ่อทั้งสองรูปเนี่ย
ตรงนั้นเขาจะใส่เลย
จริงวางวางตรงนี้มันวางพิษที่นี่
เอาบาทวางตรงนั้นน่ะอาจารย์เทพ
มาตรงกลางมันก็ลงเงินลงขันนั่นแหละแบบเงินลงขันน่ะ
ไม่ใช่ดอกเอาของชำร่วยออกมา
เพราะว่าพิธีนี้บ้านเราก็ยังไม่ทันได้ทำพิธีบ่อยนะครับก็เลยมันต้องคิดกึกกักกัก <laughs> มันก็เรากินเราไม่ได้ถอน <laughs> มันเงือกกักกักเงือกกักกักอยู่ได้ <laughs> เออ ยังไม่ชำนาญชำนิชำนาญแต่เห็นเขามาบ่อยที่อื่นๆได้ไปทำร่วมเขา ก็ เอาอาบัติไปไว้ใกล้พี่น้องปู่ย่าตายายท่านท่านสาธุชนคนแสวงบุญอยู่แล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นน้ำใจน้ำห้วยน้ำคลองน้ำบ่อน้ำอะไรก็ตามครับยังเป็นรองน้ำใจศรัทธาของเรา ศรัทธาเท่านั้นแหละนะครับ เออแต่เฉพาะผู้ชายไม่ต้องเอามาใส่ก้านกล้วยนะใส่เทรถเลยเทรถเลย ไม่เป็นโทษแก่กันแล้วเราขอขมาแล้วครับ เราขอขมาท่านแล้วกายกรรมไปแล้ว ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ท่านอโหสิให้แล้วขอบคุณพี่น้องที่จากกรุงเทพนะครับ ทางเดินทางมาทันเหตุการณ์พอดีนะครับท่านก็ไม่ เสียทีที่ท่านตั้งใจมา เสียสีม่วงเองเขาว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระเทพ สมเด็จพระ